The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
คุณพ่อของลูกเป็นปลัดอำเภอ เกิดในตระกูลของท่านพญา มีการศึกษาสูง มีความสุขสบายเพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย ทั้งโรงงานยาสูบ ที่ดินเป็นพันไร่ และธุรกิจอีกหลายอย่าง และที่สำคัญท่านหล่อมาก แล้วก็เจ้าชู้ด้วย มันของคู่กันเลยเนอะ ทำให้ท่านมีภรรยาหลายคน คุณพ่อแต่งงานอยู่กินกับภรรยาคนแรก แล้วก็มีบุตรด้วยกัน5 คน แต่ด้วยความที่ภรรยาคนแรกเป็นคนที่โหดร้าย บางทีก็สั่งเก็บคนที่มาขัดผลประโยชน์ พ่อของลูกจึงขอฟ้องหย่า โดยยกสมบัติให้ภรรยาคนแรกทั้งหมด เพราะกลัวว่าเขาจะไม่ยอมหย่า หลังจากนั้นก็มาเจอแม่ของลูก ซึ่งเป็นภรรยาคนสุดท้องของพ่อคนสุดท้ายของพ่อ คุณพ่อคุณแม่ของลูกพบรักกัน เอาไปใช้ก็ได้นะ แต่ระวังแล้วกัน เมื่อคุณแม่ของลูกไปรับจ้าง ดูแลแม่ของคุณพ่อคือคุณย่า ซึ่งขณะนั้นคุณพ่อของลูกมีอายุได้65 ปี ส่วนคุณแม่ของลูกมีอายุเพียงแค่26 ปีเท่านั้น สรุปแล้วคุณพ่อมีอายุห่างกับคุณแม่แค่40 ปี จากนั้น คุณพ่อก็มาสู่ขอคุณแม่กับคุณยาย ซึ่งคุณยายก็ยอมยกให้เพราะเห็นว่าคุณพ่อมีฐานะ คือดูความมั่นคงของลูกสาว ส่วนแม่แม้จะมีคนมาชอบหลายคน แต่คุณแม่ก็ไม่ชอบใครเลยและไม่เคยคิดจะแต่งงานด้วย แต่เพราะคุณยายบอกแม่ว่า ไม่อยากให้แม่น่ะ ขึ้นคาน แม่จึงต้องแต่งงานกับพ่ออ๋อ เพราะไม่อยากให้แม่ขึ้นคาน แม่จึงต้องแต่งงานกับพ่อ แล้วท่านก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จนมีลูกและน้องสาว โดยมีเพียงแค่เงินบำนาญของคุณพ่อ และรายได้ จากการออกเงินกู้เล็กๆน้อยๆเท่านั้น เพราะสมบัติทั้งหมดของคุณพ่อท่านยกให้กับภรรยาคนแรกไปหมดแล้ว คุณพ่อนั้นไม่ชอบการทำบุญในพระพุทธศาสนาเพราะไม่ศรัทธาพระภิกษุในละแวกบ้าน แต่ก็ให้เงินไปทำบุญและไม่ห้ามการทำบุญของใคร คุณพ่อปกติมีใจเมตตาชอบช่วยเหลือคน เมื่อคุณพ่ออายุได้84 ปี ท่านก็ เริ่มเจ็บป่วยและก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวายบนตักของคุณแม่ ช่วงที่ป่วย คุณพ่อมักจะบอกว่าเห็นอะไรเลื้อยเต็มบ้านไปหมด แต่ก็ไม่มีใครเห็นอะไรเลยท่านเห็นอยู่คนเดียว หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตในคืนนั้น หมาก็หอนเสียงดัง ตั้งแต่ปากซอยมาจนถึงบ้านของลูก คือหอนรับกันเป็นช่วงๆสี่ชั่วหมาหอนบ้างห้าชั่วหมาหอนบ้าง เป็นอยู่อย่างนี้หลายวัน และลูกก็มักจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนบ้าน ทั้งๆที่ไม่มีคน และเสียงดังเหมือนมีคนถีบข้างฝาบ้านดังๆเวลาประมาณ 2-3 ทุ่มเป็นประจำ จนคุณแม่ ต้องบอกให้ลูกไปกราบโกศของพ่อ หลังจากนั้นเสียงก็หายไป แม่ของลูกเกิดในตระกูลที่ลำบากพ่อเกิดตระกูลพญา คุณยายมีลูกมากถึง8 คน แม้แต่ข้าวจะกินก็ยังไม่มี บางครั้งต้องคลุกข้าวกินกับน้ำมันหมูหรือไข่เพียง1 ฟอง ไข่1 ฟองกินกันทั้ง8 คน เราก็ลองนึกสิ มันไม่ใช่8 หารหรอก เพราะคุณตาได้เจ้าชู้ไม่เหลือเงินมาถึงครอบครัว คุณยายจึงหาเลี้ยงลูกเพียงลำพัง แต่ถึงอย่างนั้น คุณแม่ของลูกก็ยังสอบได้ที่1ที่2ตลอด แต่ก็ได้เรียนแค่ชั้นป.4 เพราะต้องทำงานหาเงิน ตื่นแต่เช้ามาทำขนมขายและต้องเลี้ยงน้องอีก6 คน แต่แปลก ที่คุณยายไม่ชอบคุณแม่ของลูกเลยทั้งๆที่คุณแม่เนี่ยขยันและก็เลี้ยงน้องให้ จะคอยดุด่าให้คุณแม่เสียใจตลอดซึ่งลูกก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก คุณยายของลูกปัจจุบันอายุ72 ปี อาศัยอยู่บ้านติดกัน คุณยายมีอุปนิสัยมักโกรธ หากท่านไม่พอใจจะดุด่าผู้คนเสียงดังมาก คุณยายจะชอบเรื่องสิงสิงทรงทรงเลี้ยงกุมารีทอง และก็นับถือพ่อปู่ที่เป็นพญานาคมาก คุณยายได้รับขันเป็นร่างทรงของพ่อปู่ ทุกเช้าท่านจะสวดมนต์บูชา มาถึงวันพระ ก็จะหาซื้อพวงมาลัยมาบูชาเสมอไม่ขาด ท่านมักจะพูดเสมอๆว่าตายแล้วจะไปอยู่กับพ่อปู่ อ๋อได้อยู่แน่เลยเนี่ย โดยปกติท่านจะเดินไม่ค่อยไหวแล้วเพราะขาไม่มีแรง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคนมาชักชวนไปทำบุญท่านจะเดินได้คล่องปลอ ท่านบอกว่าเป็นเพราะ พ่อปู่ อยากได้บุญยังบันดาลให้ท่านเดินได้ เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นท่านก็เลยจะหาคนรับขันต่อจากท่าน ตอนแรกท่านเล็งแม่ของลูกไว้ แต่ลูกบอกคุณแม่ว่าไม่ให้รับ เพราะลูกก็มาสร้างบารมีและรู้แล้วว่าไม่ใช่ทางมาแห่งบุญคุณแม่จึงปฏิเสธไป คุณนางลูกจึงตกเป็นผู้รับขันจากคุณยายแทนคุณแม่ เมื่อคุณแม่นั่งสมาธิก็จะรู้สึกมีอะไรมาพันตัวอึดอัดเหมือนมีสีดำๆรอบตัว มีความรู้สึกเหมือนจะขาดใจตายจนบางครั้งไม่อยากนั่งสมาธิเลย เพราะความกลัวทั้งๆที่คุณแม่มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีมาก เห็นองค์พระชัดใสสว่างมากแม้บางทีนอนเล่นๆวางใจเบาๆก็เห็นองค์พระสว่าง เป็นความรู้สึกที่สลับกันไป ลูกก็ได้แต่ปลอบท่านไปว่าให้นั่งต่อไปเถิดแม้จะตายก็ให้ตายไปเลย มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกรักในการทำบุญอยู่เสมอก็คือ เมื่อตอนอายุประมาณ10 ขวบ ลูกฝันไปว่า โลกนั้นนั่งอยู่ในยมโลก ต่อหน้าท่านพญายมราช ท่านบอกลูกว่าลูกร่ำรวยมากแต่ไม่ชอบทำทานจึงได้มาอยู่ในนี้ ตอนนั้นลูกร้อนและกลัวมาก กลัวจับใจ ร้องไห้และอ้อนวอนบอกท่านพญายมราชว่า ขอให้ลูกได้กลับมาเกิดใหม่เถิดลูกจะไม่อยากรวยอีกเลยมีเงินก็จะทำบุญให้หมด ลูกจำความฝันนั้นได้แม่นจนถึงทุกวันนี้ และก็เป็นแรงบันดาลใจให้ลูกรักในการทำบุญ ลูกชอบเข้าวัดทำบุญทำมาหลายวัด ไปวัดไหนไปนั่งเทกระเป๋าทำบุญจนหมดทุกที คำถามคุณพ่อทำกรรมอะไรมาจึงได้เกิดในตระกูลสูง มีการศึกษาสูง มีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ต้องมาใช้ชีวิตบั้นปลายเพียงเงินบำนาญเท่านั้น เพราะกรรมอะไรคุณพ่อจึงยกสมบัติให้ภรรยาคนแรกหมดคะ ช่วยจำคำถามด้วยนะจ๊ะ คุณพ่อตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคตินิมิตท่านเป็นอย่างไร ก่อนตายท่านเห็นอะไรเลื้อยเต็มบ้านคะ ลูกอุทิศบุญกุศลถึงท่านทุกวันท่านได้รับบ้างไหมคะ เสียงที่ลูกได้ยินหลังจากคุณพ่อตายนั้นน่ะเป็นเสียงอะไรคะ ใช่เสียงที่คุณพ่อทำหรือเปล่าคะ ที่เสียงดังเหมือนถีบข้างฝาไง ถ้าไม่ใช่เสียงนั้นเกิดจากอะไรคะ คุณแม่ทำกรรมอะไรมาจึงมาเกิดในตระกูลที่ยากจน คุณยายไม่รัก ดุด่าให้เสียใจเสมอ และทำไมท่านจึงไม่ได้เรียนสูงๆแม้จะเรียนเก่งก็ตาม คุณแม่ตั้งแต่งงานคุณพ่อซึ่งมีอายุมากกว่ากันถึง40 ปี เพราะว่าเป็นเนื้อคู่หรือด้วยบุพกรรมใด อะไรเป็นเหตุให้คุณแม่นั่งสมาธิไม่ได้และเห็นภาพที่น่ากลัวบ่อยครั้ง เป็นเพราะบ้านลูกมีมนต์ดำครอบงำหรือเปล่าคะ จะแก้ไขอย่างไรคะ พ่อปู่ที่คุณยายนับถือเป็นใคร ลูกควรทำอย่างไรบ้างเพื่อให้ท่านได้เข้าใจ ในเรื่องการทำบุญที่ถูกต้อง ความฝันของลูกในวัยเด็กที่ไปอยู่ในยมโลกนั้น เป็นความจริงหรือไม่คะ แต่คุณแม่บอกว่า ตอนท้องลูกท่านฝันเห็นเทพธิดาในสวนดอกไม้สวยงามมาก ลูกมาจากที่ไหนคะ น้องสาวลูกเข้าวัดวันเดียวกันกับลูกแต่ยังไม่มีศรัทธาในการสร้างบารมีทำบุญตามอารมณ์ ในอดีตชาติน้องเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรบ้างคะทำไมจึง มีเส้นทางชีวิตที่ต่างกับลูกมาก ลูกและคุณแม่ ได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร แล้วจะได้ติดตามไปดูสิทธิบุรี วงบุญวิเศษเขตในไหมคะ เอามาหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจ้า คุณพ่อในอดีตเคยเกิดในตระกูลขุนนาง เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่แข็งกระด้าง สุภาพอ่อนโยน และชอบช่วยเหลือคนแบบสงเคราะห์โลก แล้วก็เคยทำบุญในพระพุทธศาสนา ในช่วงแรก ก็จะมีความปิติทั้งก่อนทำและกำลังทำ ต่อมาภายหลังเกิดศรัทธาตกนึกเสียดาย ดังนั้นชาตินี้จึงเกิดในตระกูลสูง เพราะความอ่อนน้อม ได้รับการศึกษาสูง เพราะว่าบุญปัญญาบารมี มีฐานะดีแต่ต่อมาภายหลังก็มีทรัพย์เหลือน้อย น้อยลง เพราะความเสียดายในภายหลัง กอบกับกรรมปัจจุบันที่ท่านเจ้าชู้ จึงห่วง และสนใจเรื่องผู้หญิงมากกว่าสมบัติ ดังนั้นก็เลยมีสภาพดังกล่าวนี่แหละจ้า ก่อนคุณพ่อตายท่านเห็นงูเลื้อยเต็มไปหมดเพราะกรรมเจ้าชู้ เป็นคตินิมิตของท่านกับบุญที่ท่านทำมาบ้าง จึงได้ไปเกิดเป็นภูมิเทวาสายพญานาค ใต้พื้นดิน ท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้ท่านทุกวันจึงทำให้มีสภาพดีขึ้น มีวิมานเป็นของตนเองแล้ว เสียงที่ลูกได้ยินเหมือนคนเดินคนถีบฝาบ้าน และหมาหอน ก็คือเสียงของคุณพ่อที่ท่านกลับมาเยี่ยม พยายามทักทายทุกคนในบ้าน แต่ก็ไม่มีใครเห็นท่าน ที่ทำอย่างนี้ได้ ต้องเป็นภูมิเทวาชั้นดีที่เพิ่งตายใหม่ๆกำลังจิตยังแรงจึงทำอย่างนี้ได้คือทำให้เกิดเสียงที่ฝาบ้านที่นู่นที่นี่ คุณแม่ที่มาเกิดในตระกูลยากจนคุณยายไม่รัก แถมดุด่าและไม่ได้เรียนสูงทั้งที่เรียนเก่งเพราะ กรรมในอดีตคุณแม่เกิดในตระกูลร่ำรวยแต่ตระหนี่เห็นไหมจ๊ะ ถ้ารวยแล้วตระหนี่ก็เป็นอย่างเงี้ย มีนิสัยชอบดุด่าลูกหลานและบริวารไม่ค่อยสนับสนุนให้ใครเรียน เพราะกลัวปกครองลำบากจ้ะ ชาตินี้จึงไม่ค่อยมีโอกาสได้เรียน คุณแม่ตั้งแต่งงานคุณพ่อทั้งที่อายุแตกต่างกันถึง40 ปีเพราะ ชาติในอดีตท่านเคยเป็นสามีภรรยากัน ท่านชอบให้ทานด้วยของเก่าๆ ที่ใช้แล้วมานานแก่คนอื่น ดังนั้นจึงต้องได้ของที่ใช้แล้วผ่านประสบการณ์มามากอย่างคุณพ่อจ้ะ ที่คุณแม่นั่งสมาธิไม่ได้และเห็นภาพที่น่ากลัวไม่ได้เกี่ยวกับมนต์ดำ แต่เป็นความฝังใจของคุณแม่ตั้งแต่ยังเยาว์วัย ที่ถูกคุณยายดุด่าเกรี้ยวกราด และได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับไสยเวทสิงสิงทรงทรงจ้ะ ก็ให้บอกคุณแม่ว่าอย่าไปสนใจสิ่งเหล่านั้นให้ดูองค์พระเรื่อยไปเดี๋ยวก็หายเองอะไรจ้า พ่อปู่ที่คุณยายนับถือก็คือวิทยาธรภูมิเทวาสายไสยเวท ที่มาเข้าทรง เพราะคุณยายมีเชื้อสายนี้ข้ามชาติมาจ้ะ ต้องค่อยๆหาจังหวะเข้าหาท่าน เพื่ออธิบายเรื่องนี้ แล้วก็ดึงให้ท่านเข้ามานับถือพระรัตนตรัย แต่ต้องทำภายหลังจากที่ลูกทำบุญทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตให้ท่าน ทุกวันให้มีความรู้ที่ถูกต้อง และก็ให้ท่านดูดาวธรรมด้วย ก็พอจะช่วยได้บ้างจ้ะ ความฝันในวัยเยาว์ เกี่ยวกับยมโลกไม่ใช่เรื่องเกิดขึ้นจริง เป็นเรื่องฝันเป็นตุเป็นตะจ้า เนื่องจากเคยได้ยินได้ฟังเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนท้องลูก คุณแม่ฝันเห็นเทพธิดาในสวน สวยงามมาก เพราะเป็นบุพนิมิตที่จะมีผู้มีบุญมาเกิด จาก ที่ ที่ดีๆที่ควรมาเกิดสร้างบารมีกับหมู่คณะละจ้ะ น้องสาวที่ทำบุญตามอารมณ์ก็เพราะติดนิสัยเดิมของชาติที่ผ่านมาจ้ะ แต่ก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงต้องใจเย็นๆค่อยๆให้ธรรมะเข้าไปเรื่อยๆจ้า ตัวลูกเองนะชาติผ่านมามีฐานะดีมาก แต่ก็มีความตระหนี่มีครอบครัว ได้ลูกไม่ดี ล้างผลาญทรัพย์สมบัติหมด จนฐานะยากจนลงมีความทุกข์มาก จึงใฝ่หาธรรมะ และก็ได้มาเจอหมู่คณะในตอนท้ายของชีวิต จึงได้อธิษฐานจิตขอให้ ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัย กรรมที่ตนีจึงทำให้มาเกิดในครอบครัวที่ไม่ร่ำรวย แต่ก็ได้มาสร้างบารมีตั้งแต่เยาว์วัยสมดังความปรารถนา ส่วนแม่คือพี่สาวชาติที่แล้วที่ตัวเองชวนเข้าวัด ซึ่งมีนิสัยคล้ายกันเนี่ย คือ ตอนรวยก็ไม่นึกถึงบุญ พอตอนลำบากจึงจะนึกถึงวัดสร้างบุญ ต้องหมดตัวก่อนแล้วจึงเข้าวัดนี่แหละจ้ะ ดังนั้นชาตินี้ ก็อย่าให้เป็นดังชาติที่ผ่านมา จะไปคอยให้หมดตัวก่อนแล้วเข้าวัด ให้ละความตระหนี่และสร้างบุญทุกบุญไปเรื่อยๆทั้งทานศีลภาวนาอย่างเต็มกำลัง และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษจ้า
สาธุ
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.